สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมครับอม Regent Home Car เช่นเดิมครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัวนะครับ ที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมมีทั้ง บี อาร์ วี แล้วก็ ซี อาร์ วี มาแล้วนะครับ คราวนี้ถึงตาคันนี้บ้างนะครับ ก็คือ Honda HRV นะครับ หนึ่งจุดแปด E Limited นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ผมได้มาเป็นสีขาวนะครับ สีสวยมากๆนะครับ คันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าราคาดีมากๆนะครับ ราคาแค่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะ ผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยเดิมๆนะครับ เรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็คาสปาเลยนะครับ แต่สภาพ ถ้าคุณลูกค้าเห็นเนี่ยคือสวยมากๆ ไม่จกตานะครับ แน่นอนนะครับ คันนี้นะ เป็นรถ เอส ยู วี ที่รับความนิยมมากๆนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น cross body ดีกว่า เป็นรถ cross body นะครับ ที่เครื่องนะครับแรงนะครับ แต่ว่าขนาดรถเนี่ยไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะครับทำให้ขับขี่ได้ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ เรามาดูโฉมด้านหน้าของเขาเลยนะครับ คันนี้นะครับ เราได้ไฟหน้ามาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วก็มี daylight ด้านข้างด้วยนะครับ ค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวนะครับ กระจังหน้าของเขาก็เช่นเดียวกันได้มานะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ แล้วก็มีแถบเส้นๆแบบนี้พร้อมโลโก้ เอช อาร์ วี ที่ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับ ทำให้รถดูโดดเด่นขึ้นนะ โครเมียมตัดกับสีดำยังไงก็ดูสวยนะครับ ด้านล่างลงมา นี่ตรงกันชนนะครับ ก็จะมีเป็นรังผึ้งนะ ดีไซน์มาเป็นรังผึ้งนะครับ แล้วก็คันนี้นะมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ที่เป็นไฟตัดหมอกทรงวงรีนะครับ ธรรมดาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ ธรรมดาจะเป็นวงกลมใช่ไหม แต่คันนี้ครับเราได้มาเป็นวงรีนะ สวยมากๆเลยนะครับ อ่า เรามาดูด้านข้างของรถกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ นี่สภาพอาจจะมอมแมมนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็คาสปาเลยนะครับ คันนี้นะครับเราได้มาเป็นยางนะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นี่จะเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสี silver ตัดกับสีดำนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ เนี่ยยางยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นี่คือสวยงามแน่นอนนะครับ นี่เรามาดูที่ต่อไปนะครับ ก็คือกระจกนะครับ กระจกมองข้างเขาเป็นกระจกมองข้างครับ ปรับพับไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี แถบเส้นแบบนี้นะ สวยๆเลย มีกันสาดมาให้ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะ มือจับของเขาเป็นโครเมียมด้วยนะ ค่อนข้างสวย เนี่ยดูดีเลยนะครับ แล้วก็มี Smart Entry นะครับ ระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะ ตัวนี้นะ ที่สังเกตได้เลยนะครับ คือเขาจะมีเป็น เขาเรียกว่าที่เหยียบบันไดข้ามมาให้แล้วด้วยนะ คือสวยเลยนะครับ อ่า มือจับของเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ด้านหลังมือจับเป็นแบบนี้นะครับ สวยเลยมามาถึงด้านหลังกันบ้างนะครับ เนื่องจากเขานะ เอช อาร์ วี อ่ะเป็นรถห้าประตูนะครับ ก็จะมีด้านหลังแบบนี้นะครับ เป็นประตูที่ห้านะครับ เรามาดูดีไซน์ก่อนกันนะครับ ก่อนจะเปิดเข้าไปนะ ด้านหลังเขามีสปอยเลอร์ให้นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ข้างบนก็คือเป็นเสา shark fin เสาสัญญาณแบบ shark fin นะครับ สั้นๆเล็กๆนะครับ สวยๆเลย ไฟท้ายของเขานี่โฉบเฉี่ยวมากๆ ผมชอบดีไซน์แบบอย่างนี้มากๆเลยที่มีไฟสองดวงมาประกบกันได้นะ ผมชอบมากๆ มันสวยนะครับ นี่ด้านหลังก็คือ ดูแข็งแรงนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ แล้วก็มี park sensor มาให้อีกสองจุด นะครับ อ่าเปิดด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่ด้านหลังของเขานะ สิ่งนี้นะครับก็คือเป็นพรมนะครับ เป็นพรม แบบนี้นะครับ ได้ทั้งคันนะ ทั้งด้านหน้าและด้านในนะครับ ได้แบบนี้ทั้งคันเลยนะ คันนี้สวยมากๆ ใครได้ไปคือคุ้มเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำความสะอาดนิดนึงก็คือสวยกริบแน่นอนนะครับ อ่ะก่อนจะไปดูเรามาดูด้านบนนิดนึงนะครับ พวกตัวฉนวนนะครับ อะไรพวกนี้คือสภาพดีมากๆนะ รอยน้อยอ่ะนะ แล้วก็พวกหัวน้องหัวน็อตต่างๆนะครับ สวยนะครับ ไม่มีการไขออกแต่อย่างใดนะครับ เป็นโอเมนอาร์ก็ชัดเจนนะครับมาเรามาดู พวกนี้บ้างดีกว่า ชึบผมไม่บอกไปเลยว่าคันนี้เป็นห้าที่นั่งนะ มียางอะไหล่มาให้ นะครับ จริงๆอ่ะคันนี้เขาได้เป็น เขาเรียกว่าที่รองด้านหลังเป็นยางด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ถอดไปทำความสะอาดอยู่นะครับ อ่าคันนี้คุ้มเลยหกแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ ผ่อนประมาณหมื่น ประมาณหมื่นถ้วนๆหมื่นต้นๆเท่านั้นครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจ เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเนี่ยจะกริบกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็แคปหน้าจอของวิดีโอนี้มาครับ ส่งมาที่ Line Official at Sign นะครับ Regent Home Car นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างเลยก็ได้นะครับ ก็ ดีไซน์ด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในเลยครับ เอาละครับ เข้ามาถึงด้านในของ เอช อาร์ วี คันนี้แล้วนะครับ โหด้านในของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ สวยมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นสีดำ ทั้งคอนโซลนะครับ แล้วก็เบาะเลยนะผมค่อนข้างชอบเบาะสีดำนะคอนโซลสีดำแบบนี้สตาร์ทนิดนึง เป็นปุ่ม push start นะครับ กดแล้วก็สตาร์ทได้เลย โห แอร์เย็นมีเพลงให้ด้วย อ่ะลบนิดนึงนะครับ นี่ภายในของเขาอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นหลังคาที่จะเป็นสีเบจนะครับ สีเทาๆสีไม่ใช่สีเบจนะครับ สวยเลยคันนี้นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวห้าที่นั่งนะครับ ที่ ได้รับความนิยม เพราะอะไร เพราะหนึ่งคือเขาคือแบรนด์ Honda นะครับ ซื้อขายราคาไม่ตกมากนะครับ นะ ถ้าลูกค้าสมมติใช้ไปประมาณ สี่ห้า ปีแล้วอยากเปลี่ยนรถนะครับ เอามา turn เอามาขายนะครับ กับที่ของเราก็ได้นะครับ ราคาจะไม่ตกมากนะครับ ก็อาจจะมีเป็นค่าเสื่อมค่าใช้งานนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรถคันใหม่ไป ผมถือว่าคุ้มมากๆนะคันนี้นะ Honda เนี่ยแบรนด์เขาเป็นแบรนด์ที่แข็งนะครับสองก็คือตัวนี้ได้เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน เครื่อง หนึ่งจุดแปด และได้เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นี่ถือว่าดีมากๆนะ เรามาดูด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าของเขานะครับ จะได้เป็นพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ นี่มี Paddle Shift ด้วยนะ เป็นตัว E Limited นะครับ มี Paddle Shift นะครับ มีรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับ เลื่อนเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้นะครับ มี Cruise Control มาด้วยนะครับ ระบบล็อกความเร็วนะ เวลาขับทางไกลจะได้ไม่เมื่อยนะครับ Cruise Control นะครับ และคันนี้นะครับ ไมล์ของเขานะ ได้ไมล์แค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ไมล์ยังไม่ถึงแสนโลนะ ใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ถือว่าดีเลยสวยเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะ นี่ครับ Airbag นะครับ จะมีทั้งหมดอะแปดจุดเลยนะครับ ถือว่าให้ Airbag มาเยอะมากนะครับ มีทั้งด้านหน้านะครับ มีทั้งเบาะนะครับ แล้วก็เสา A นะครับ เสา A เสา C ด้านหลังนะครับ คือให้ระบบ Airbag มาเยอะมากๆนะครับ อืมความปลอดภัยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ต่อไปเป็นเกียร์กันดีกว่านะครับ เกียร์ของเขาได้เกียร์ออโต้มานะครับ อืม การเข้าเกียร์ถือว่าดีมากๆนะครับ นี่ smooth มากๆ เกียร์ของเขาดีอยู่แล้วนะครับ Honda นะ นี่ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ปุ่มเบรกโฮนะครับ อืม ปุ่มเบรกโฮเนี่ยดีมากเลยนะครับสำหรับเวลาใช้หยุดทางลาดชันเงี้ย ถือว่าดีมากๆอ่ะคันนี้มาพร้อมกับกล้องส่องถอยด้วยนะครับ เป็นกล้องส่องถอยแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะ นี่ถือว่าคุ้มจริงๆนะคันนี้คือออปชันเขาเยอะเขาเป็นตัว E Limited นะครับ แล้วราคาแค่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะผมบอกว่าคุ้มมากนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ พวกมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ก็จะสามารถรองรับได้นะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี iPod ก็ได้นะครับ มีบลูทูธแล้วก็เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ รูเขาจะอยู่ตรงนี้เสียบได้เลยนะ นี่ คุ้มเลยนะคันนี้ผมบอกเลยนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอล ผมลองแล้วนะ แอร์เย็นมาก เนี่ย เอายี่สิบห้าก็พอนะ ไม่งั้นมันจะหนาวเกินไปนะครับ แอร์เย็นจริงๆ คุณภาพดีมากๆนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าของเขานะ ผมถือว่าเป็นรถที่ ราคาไม่แพงนะครับ เมื่อเทียบกับออปชันที่เขาได้เขาให้มาเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับ โอเค ด้านหน้าของเราก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อด้านหลังครับ โอเค เข้ามาด้านในนะครับของตอนหลังของ เอช อาร์ วี กันแล้วนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ คือเป็นเบาะสีดำนะครับ และค่อนข้างที่จะนิ่มสบายนะ นั่งค่อนข้างสบายเลยนะครับ ตัวพักหัวเนี่ยก็สามารถยกขึ้นมาได้ แบบนี้ตามความสูงของเรา เนี่ยรถแบบรถ เอส ยู วี นะครับ ที่เป็นรถ ห้า ประตูเนี่ย ออปชันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สำคัญเลยนะ ก็คือมันสามารถพับเบาะตอนกลางได้เพื่อเพิ่มที่ขนของได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองพับเบาะให้ดูกัน นี่ แบบนี้นะครับ แล้วสังเกตไหมว่า พับได้เนี่ยเรียบมากๆ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ ก็คือเรียบไปเลยอ่ะ สามารถเห็นไหมครับว่าพื้นที่เก็บของเขาเนี่ย เยอะมากเลยนะ เอาจักรยานขึ้นมาทั้งคันยังได้เลยนะ เนี่ย หรือว่าถ้าเราจะย้ายบ้านย้ายของนี่ครับ พวกตู้เย็นเครื่องซักผ้าก็เอาเข้ามาได้ นะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ คุ้มอ่ะ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มจริงๆนะครับ เอาละครับสำหรับ Honda เอช อาร์ วี ครับ หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะครับ เดี๋ยวไว้ทำความสะอาดเสร็จนะครับ เก็บงานคาสปาเรียบร้อยเนี่ยจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ รถของเราทุกคันนะครับ มีการตรวจ inspection กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการบวกนะครับ และมีรายงานการตรวจสภาพให้ลูกค้าได้ชมด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ แคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ S I Regent Home Car หรือจะหรือจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างเลยก็ได้นะครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากเจ้า เอช อาร์ วี คันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ